เอื้อยมะลิ จักอยู่ไสดอกจะเป็นหายากโอ๊ย เอื้อย เอื้อย เอื้อยมะลิเอื้อย เอื้อย
เอาอีหยังล่ะวัน โอ้ยทางก็แฮ่งขึ้นยากขึ้นหยังเนาะนี่ โอ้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  มีหยังล่ะวัน
แม่ให้มานำกลับบ้านเอื้อย
โอ้ยเอื้อยก็มาไร่มานาอยู่นี่เนาะ
ไปเถอะกลับบ้านเร็วๆ
ไปไปไป
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายและใหญ่ยาวไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตก ฝันฝันว่าคบผู้ชายยอดดี โอ้ย อีห่านี่จะแม่นมันนำโตยากจังมันไปอยู่หู้ใด โอ้ย พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี อะตอม อีอะตอม อะตอม บักตอม มานี่
โอ้ยอีหยังอ่ะโอ้ย อีห่านี่ ว่าจังไดอีกา
กาบ้านมึงตีกูเสืออเมริกา
เออจ้าว่าจังไดจ้า
มึงโตข่าวตีว่ามื้อนี้มีงานอีหยัง
ตกข่าวอีหยังเอาฉันคือจะมาฮู้
เอาก็มื้อนี้เด่นไส้แพ้วผ้าอยู่ตลาดไทยวังหินมึงบ่ไปติ
โอ้ยไปแล้วเนาะค่ะไกลๆหนึงกับเธอหรือไงคือจะมาบอกฉันเอาเจ้าหูไม่ได้ใส่นี่
เอาก็ฉันเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆเขาก็โพสต์ขึ้นฉันก็เลยแต่งโตมาแล้วแกบ่ไปแม่นบ่
ไปแล้วเนาะค่ะศีรษะให้หยังไปไปพาฉันไปแต่งตัวอีห่า
ไปเผาไปเร็วๆอีห่าม
เบิ่งวันเขานาเราก็งามเนาะ
บ่มีหยังเลยเนาะ
อืม บ่มีล่ะเนาะเอื้อยมันรกเช้ารกแลง
อุ๊ยก็เฮ็ดเวียกอยู่เรือนเนาะ
วัน วัน
ว่าจั่งใดอ้าย
อ้ายว่าสิไปชวนพาไปเบิ่งหมอลำคืนนี้
เอ้าผู้ใดล่ะนี่วัน
ไปนำอ้ายบ่
อ้ายแจ็คจ้ะเอื้อย
ผู้ใดชื่อแจ็ค
โอ้ยอ้ายหล่อหล่อในบ้านนี่ล่ะ
ผู้บ่าววันติ
<laughs> บ่รู้คือกันล่ะ
สิพากันไปไสแจ็ค
ไปเบิ่งหมอลำครับเอื้อย
สิมายามใด ยามแลงหรือยามเช้า
ก็ ค่ำค่ำนี่ล่ะเอื้อย ไปบ่โดนดอก
หมอลำมันเล่นฮอดค่ำอยู่บ่
ก็ โอ้ แจ้งแล้วครับ
เนาะเอื้อยเนาะน้องอยากไป เนาะ
เอาไปก็ไปซั่นตั่วเนาะ
ขอบคุณค่ะ ไปอ้าย ขึ้นรถ
จะมาไหนสิมาดอก เด็กแล้วเดี๋ยวมาลำกับโจบดอก ผ่า โดนกระดอกกระดีอ่ะ
อ้าวอะตอมสิไปไส ไปเบิ่งหมอลำ
จะไปเบิ่งหมอลำถามหมู่มาหาบอยู่
ไปในอ้ายบ่ล่ะ
เอ้าจะไปหมอลำบ่นี่
ไปหมอลำตินี่
เอ้าถ้าเกิดหมู่มาบ่เห็นล่ะ
ก็ให้ข้อยโทรบอกหมู่ก็ได้อยู่พู้น
เอาสั่นก็ได้
ฮึผู้สาวทางใดน่ะ โอ้ย อันผู้บ่าวเฮ้ยบ่แม่นไอ้ผู้สาวครับ ไปทางใดเนาะ
น้องว่าจะเมื่อเป็นหยังอะ
สิเมื่อไปทางใดเนาะครับ
ก็จะเมื่อนี่ล่ะ
โอ้ให้ผมไปส่งบ่ล่ะไอ้ไปทางนั้นบ่ดีเนาะ
บ่เป็นหยังดอกน้องมีขาอยู่เดี๋ยวย่างเมื่อเองก็ได้ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย หอนหอดบานน้องแล้วจ้า
พอและบ่
ขาตั้งโอ๊ย
โอ้ยหาขัวมึง ปานนั้นมาสิไว้กูมาส่ง
ขอบคุณหลายๆที่มาส่งน้องโอ๊ย ผมหงเมิด
นั่น ไปแล้วโอ้ยกูอ่านกูหาหัว นี่นั่นนั่นนั่นกูว่า กูว่า เอาตัวหยังเรามาขึ้นรถ คือใส่งวดบ่เบิด คือจังใดกูว่าแล้ว โอ้ยใส่นอกตอบโอ้ยคน ไม่ไง ไม่ไง เออไม่ได้ยินผู้สาว โอ้เออผู้สาวหันเฉยไอ้แถวนี้มีปลาน้ำมันบ่ครับ
อ๋อ ขี่ไปเรื่อยๆจ้าเดี๋ยวก็ฮอด
มึงเศร้าเลยมึงเศร้าเลย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซ่กะละมัง ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแช่กะละมัง โอ๊ยเด็กหน่อยซุ่มนี่นี่แหม่ อย่าโดดไปไกลเด้อลอยอยู่หันละมันลากมันลาก
ดาว
เออมีอะไรวัน
ดาว ว่าสิชวนไปวัด ไปบ่
ไปจักโมงล่ะ
ก็ว่าดาวซักผ้าแล้วนี่ล่ะ
เออเออถ่าก่อนแป๊บนึงเหลือตัวเดียวนี่ มามามาสูสิพาไปวัด
มาคืน เดี๋ยวเร็ว
เอาโลดเอาโลด
สิไปบ่ไป
แต่ว่าสิพาเขาไปตัดฟืนมือใดละหมอ
ก็ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
เออ
ไปบ่
เออคันสิไปมาเอิ้นเฮานำเด้ออยู่เรือน
อืม
ปะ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 เฮาซักแล้วแล้วนี่ไปวัดกัน
ไปปะ
ถือแฟ้มให้เฮาแหน่น่ะ
ไป
เฮ้ยเธอมื้อนี้มาวัดนี่เตรียมของมายัง มึงหยังมีหยังมื้อนี้มีหยังคะ เฮาก็เมื่อยเมื่อยแหม
เอาวัน มาคือจั่งบ่บอก
เอาเอาน้องก็นึกว่าจะเอื่อยประมาณเนาะ
เอาว่าซั่นก็ป่ะป่ะป่ะไปเฮ็ดบุญ ไปวัน เอาปิ่นโตไปอันนี้เมี้ยนพาข้าวพาน้ำมาสิได้ได้พาสันข้าว
เอ้ามาลีตัวนี้มาลีมาลี
เอ้าว่าไงล่ะไอ้จอด
นี่ตั้มสนใจบ่หมูเฮาเด้นี่
เอ้ามีหมู่ในเขาอยู่บ่
อุ้ยคือว่าจั่งซี้เบิ่ง
อิหยังล่ะไอ้จอด
ไอ้ตั้มหมูเฮาสนใจบ่
เอ้าหยังจะมาบอกจั่งซี้อยู่ในวัดในวา
มาลิไปถอกลับบ้าน เอาไอ้จอด
เนี่ย
จอดมาได้ยังไง
มีรถมาเนาะรถก็มีล้ออยู่
โอ้ กวนตีนเนาะ
โอ้โห
แล้วมากับไผ
กล้าเว้าเนาะสู
แล้วมากับไผ
มากับบักหล่อๆกว่าหมู่นี่ล่ะ
มาคือบ่บอก สันน้องเมื่อก่อนเด้อไปถอมาลิกลับบ้าน
พอดีเลยสิได้เอาแก้วไปเก็บแหน่มาโดนแล้วนี่บ่ทันได้เอาแก้วไปไว้
เออ จอด
อิหยังล่ะตับ
ตัวมะลิมีผู้บ่าวยังวะ
โอ้ยมีอยู่ล่ะท้องใหญ่ปานนั้น
โอ้ ท้องใดขี้โพล้วนล้วน
<laughs> มึงก็บ่หาเนาะบักห่า เขาบ่ทันมีดอกเป็นหยังมึงสนใจติ
ก็สนใจอยู่
นี่กูว่าแล้ว มันแปลกๆแต่อยู่วัดแล้ว มะลิตัวนั้น
เอ้า มาได้จั่งใด
โอ้พอแต่เว้าไปว่าหันคนอย่างนี้ตายยากแท้มาพอดีเลยเออเดี๋ยวกูไปก่อนเด้อ
เอ้า สิไปไส
เอ้าใส่บ่มักมันก็จีบ่ติเพื่อน
เอ้า หมอนี่
ไปหาน้องสมกูแน่เนาะ
โอ้โอ้เมิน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 
เอ้า มะลิมาได้จั่งใด
เอาขี่รถมาแล้วเนาะ
เอ้า ก็ว่าไปอีกละ
เอาอีดีเพิ่นสิย่างมามันไกลจังว่าเนาะ
ว่าแต่มีผู้บ่าวแล้วบ่
เอาล่ะเฮ็ดมานำบ่ล่ะ
บ่ แล้วจีบได้บ่ล่ะ เฮ็ดหยังล่ะ
เอาก็จีบได้อยู่
โอ้น้อ
เอ้ย
อืม
ให้อายนอนตากแหน่
บ่อะ
อู้ยอายนอนตากแหน่
อยากนอนบ่
อยากนอนอยู่
ให้แม่มาขอติล่ะ
อุ้ยอายก็สิให้แม่มาขอละสมก็เอาหน่อยโพดเอาตั้งสามแสนพู้นเอาห้าแสนไปโลด
แน่
สิขายรถสิขายรถไปให้ดอก
มีให้อยู่บ่ เว้าอีหลีบ่อ้ายโอ๊ยหลายโอ๊ยสิมีผัวเป็นโตเป็นต้นแล้วตัวนี่ให้มาเอาแน่เอาก็เขินอยู่เนาะก็เฮ็ดให้แต่เขาเขินเนาะ
เขินก็ฮู้อยู่ดอกว่าเขินหยอกก็หยอกแรงโพดจนอายตกรถ
อ้าวเขากินข้าวไง
เฮ้ยเต้า
ว่าจังไดล่ะจอด
บักเปลวมันให้เฮามาซัวโตไปกินต้มไก่เฮือนมันมา
แป๊บนึงหมออ้าวกินนี่นี่ละไปเถอะไป
จ๊ะเอ๋ไอ้จอด
เอียงละโซ
บอกน้ำหนองมันมวนแน่ฝางบอกมื้อแรงพาน้องเขาเมืองแน่จักมื้อ
โอ้ยอายบ่ว่างดอก
นั่นอีหยังก็มีแต่บ่ว่างบ่ว่างนั่นล่ะ
เออโสม
จ๊ะ
พวกเช้าอ้ายเห็นผู้ใดเขาไปเฮือนมาลีหลายๆ
อ๋อเห็นอีแม่เพิ่นบอกกับแม่ยายแดงอยู่ว่าเขาสิมาขอมาลีแหม
อีหลีติโสม
เอาสิตัวเป็นหยังแหม
เออเดี๋ยวอ้ายไปก่อนว่าซั่น
เอาไอ้จอดเอาพาน้องเขาเมืองก่อน
ตามตาม
อิหยังแล้วเดี๋ยวนี้ห้องเสียงดังแท้
มาลีมาลี
มารีเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เขามาขอมาลีแล้ว
เอาอีหลีบอกพาเขาไปแน่พาเขาไปแน่
โอ๊ยแดดก็ร้อน อีแม่ก็จะแม่นสายบอกให้ซื้อ iPhone iPhone ไอ้ตามก็จักไปนั่งดีอยู่ไสดอก
งานก็บ่มี เงินก็เบิด ผู้สาวก็ถิ้ม โอ้ ชีวิต
ไอ้ตามไอ้ตาม ไอ้ตาม โอ๊ยแดดยังร้อนอยู่ไม่ดีอยู่ไสดอก ไอ้ตาม ไอ้ตาม อะ มานั่งหยังอยู่นี่นี่
อิหยังล่ะตอม
อะตอมอะตอม เอิ้นดีๆบ่ได้ซื้อตอม แม่ให้เอิ้นไปกินข้าว จะไปบ่ไป บ่ไปน้องไปก่อนเด้อแดดแฮงร้อนอยู่ โอ๊ย
โอ้มื้อนี้ก็แปลกเนาะ
หนาวจังวะ
แม่ให้เกิดมาเป็นผู้ชายยังอยากเป็นแม่หญิงอยู่
จะไปหรือบ่ไป
เออเออเดี๋ยวตามไป
เอาเอาเอาฟ้าวกินฟ้าวไง มึงบ่กินกูกินเองเด้เฮงบ่มีข้าวกินอยู่ปีนี้ น้ำก็บ่มีพอหยดพอแยง จักโตแล้วนะ สี่โตหนึ่ง เอาเดี๋ยวก็เหยียบตายอย่าไปเหยียบลูกที่นั่นน่ะ ว่าแต่มันบ่หูภาษาได้แม่มันนี่พ่อต้ม
ดาว ดาว
เออมีอะไรวัน
ว่าสิชวนไปตัดฟืนไปบ่นี่
เออเออไปอยู่ อุ้ยเมื่อยขนาดเขาก็แต่มาแต่ สามเขาหันได้ไหมจักอีพอเขาไปใส่บุญนี่
ไปต้าไปเตรียมของสิไปบ่
เออเออเท้าก่อนเขาไปมีดก่อน ว่าจะเอาไปใส่ดอกมีดก็ได้ โอ้นี่ดิเห็นล่ะ ปะปะวัน
ไป
หอนหิ้งเนาะ เดียดนี่ไงวิธีหอนคักเนี่ย
โอ้ยนี่นี่นี่เด็กงาน
เก็บมาเขาสิไปฟันข้างในจะไปขาเด้อ
เห็นบ่ละดาว
มันเห็น
โอ้เนาะ โอ้ยนี่
นั่นนั่นเอาต้นนั่นมันจะไงจังสิได้ไหว หาครัวหนูเคยเคยเห็นเขามาครัวอยู่เด้อยู่แถวนี้เขาว่าหนูมันหลายเด้
โอ้ยยามกลางคืนอีพ่อเพิ่นบ่ให้ออกจากเฮือนดอก
โอ๊ย โทษโทษฟัน
ใจเย็น
เฟื่อนเดี๋ยวนี้มันตัดยากตัดยากเด้ เขามากระพอเขาเถอะน่ะจนเขาเมื่อยไหม โอ้ โอ้ กลัวบอกดำแท้ๆมาครัวเถียงนี่ นั่งก่อนวะ นั่งนั่งต้องมีเงียก่อน โอ้ย
พ่อโทรมา <coughs> ฮัลโหลครับพ่อ ครับ อยู่เฮือนครับ นั่งวิอุ้ย กาน้ำไก่อยู่พ่อ ไอ้ตามบ่อยู่ไอ้ตามเราออกไปข้างนอก มีหยังครับ อ๋อเดี๋ยวผมบอกให้ครับมื้ออื่นเช้าเนาะ อ๋อครับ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 ฮักพ่อเด้อครับสวัสดีครับ โอ้ยเกือบไปแล้วบ่สู
โอ้ยขอโทษขอโทษขับรถบ่ค่อยเก่งขับรถบ่ค่อยเก่งบ่ค่อยเก่งบ่ค่อยเก่ง
โอ้ย ผมเสียโบเจียดอกสู เอื้อย
ว่าจังได๋ล่ะตอบ
เอื้อย โอ๊ย
ว้าย
โอ๊ย
อาจจังได๋จัง
อีหยังไม่เห็นหยังอยู่นี่นี่ ว่ากับดักฉันบ่โอ๊ยบ่สวยบ่สวยบ่เก๋เลย
กะบัก บ่
เห็นอ้ายฉันบ่
โอ้ยบ่เห็นดอก
อะ นำหาอย่างหาเย็นเนาะ แดดก็ฮ้อนยามใดก็ตากแต่แดด ผิวก็ขี้หายเบิด แล้วไปไสหานี่บ่ฮู้บ่
โอ้ยพอแต่ว่าแต่ตาฟื้นกับ ว่านวังหันน่ะบ่ฮู้ดอกจ้ะ
อะ จั่งใดนี่ โอ๊ย แดดก็ฮ้อนเออเพราะฉะนั้นฉันไปก่อนเด้อเอื้อย
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นมันเดี๋ยวฉันบอกให้ดอกค่ะ
พู้นล่ะ จ้า ขอบคุณหลายๆ โอ๊ยบ่พ้อดอกยาย
อีหยังตอบ
บ่พ้อจักเขาเจ้าไปอยู่ไส
โอ้ยไปเถอะไปเถอะโอ้ย
แดดก็ฮ้อนก็หยัง โอ๊ย
โอ้ยนานนานนานรถ
ตกเฮือนหมาแหม เจ็บเข่าเบิด
โคน โอ้นั่นตีแล้วว่าแต่สิบ่
พัดดีๆได้อะ
ไปไปไปโอ้ยคุณป้าขายปลาแดกโอ้ย
โอ๊ย
ไปโดไปโดบ่เฮือนบ่เฮือน
เออดาว
ฮึ
หาวันอยู่นี่ก่อนเด้อเดี๋ยววันมา
สิไปไสแล้วล่ะ
ไปทางนี้ล่ะ
โอ๊ยจักอีหยังแม่นหยังคนนี่เนาะ
ดาวเห็นอะตอมบ่
เห็นมันขี่รถไปกับหมู่มันทางนั้นนะมันมาตามหาอ้ายอยู่คือกัน
อ้าวแล้ววันล่ะ
ว่ามันย่างไปทางผลแล้วมันไปไสก็บ่ฮู้คือกัน
อ๋อ
เอ้ามาถามแค่นี้ก็ไป
เอามาแต่ไสอ้าย
ก็ว่าสิมาหาตนล่ะ
มานั่งก่อนติล่ะ อิหยังเนาะอ้าย
ฝากของไว้ให้เขาแหน่เด้อ
สต็อป
นั่นแหละเธอ
อิหยังเดี๋ยวนี้
มาแต่ไสไปนำหาคือบ่เห็น
ไปเฮือนหมู่มา มีหยัง
พ่อบอกว่า ให้มึงไปเฮ็ดงานกับเลา มื้อเช้าจะไปส่ง ไปเก็บกระเป๋า
แล้วโตล่ะ
เฮ็ดเวียกช่วยแม่อยู่เรือน ถ้าใช้เงินส่งเงินมาเป็นหยัง บ่ต้องเว้ามาก ไปเก็บกระเป๋าไป
เออเออ
ส้ม
จ๋า
อ้ายว่าอ้ายไปขอข้าวปีนี้มันก็บ่งามพ่อแม่น้องสิเอานำอ้ายจักบาท
เพิ่นบ่เอาหลายดอกอ้าย สามแสนกับทองห้าบาท
สามแสน กูสิมี กูสิขายรถให้มึงเอาห้าแสนเลยบ่มันจั่งง่าย
ถ้าบ่มีน้องก็บ่เอาดอก
อุ้ยน้องคือเว้าดีแท้ นี่แหมแม่นผู้สาวอ้าย ปะเดี๋ยวอ้ายไปส่งเรือน จับดีเด้อเดี๋ยวอ้ายพาขึ้นสวรรค์
ใส่นอรถมัน ผู้ใดสิมา
เนาะคือด้นแท้ สิทันบ่ล่ะเอื้อย มาแล้วน่ะเอื้อย
โอ้ยรถอีกมันสิฮอดอำเภอบ่นี่คะ
น้อมันก็มีหลอมันอยู่นี่
เตรียมการเข้าไปเข้าไปบ๊ายบาย โอ๊ยไปแล้วนอนนั่น
โอ้
ยูพี่ยูพี่
ลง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  เอ้าวันใส่มารีเด้
เอาไปแล้วเมื่อกี้นี่
เฮ้ยไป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 เอ้า
เร็ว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 สิบ่ทันเขา
สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาอยู่ที่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะเฮามาเอ่อถ่ายทำอีสานอินดี้เนาะค่ะกะดิฉันนะคะเป็นเอ่อนางเอกของเรื่องวสันต์เนาะอุ๊ยสวยเบิ่งผม บวชมาแล้วสองมือผมยาวเลยเนาะแบบขำๆเนาะค่ะก็บ่มีหยังหลายเตรียมโต๊ะไว้แค่นี้ค่ะ ค่อยพอกันค่ะ สวัสดีค่ะ